สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับต้าอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันที่โครงการหมู่บ้านอารียานะครับวงแหวนรามอินทรานะบ้านหลังนี้ค่อนข้างพิเศษกว่าหลายๆหลังนะครับเนื่องจากคุณลูกค้าของเรานะครับซื้อไว้เพื่อทำการตกแต่งต่อเติม Renovate เพื่อเอาไว้ปล่อยเช่านะครับฟังยังไงก็เดี๋ยวดูคลิปนี้จบเผื่อเพื่อนๆได้เป็นไอเดียเนาะว่าในการซื้อบ้านที่ มี defect ภายในนะครับให้เราไปทำการแก้ไขตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะปล่อยเช่าเนี่ยมีขั้นตอนยังไงและทำยังไงบ้างเพื่อเป็นไอเดียเนาะก่อนอื่นก่อนที่ด้าจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับหมู่บ้านอารียาวงแหวนรามอินทราแห่งนี้นะรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางศรีธาราของพวกเรานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตามมาได้เลย ที่เห็นนะครับทั้งหมดนี้ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านตัวอย่างนะหลายๆอย่างในบ้านเขามีแล้วนะครับแต่ภายนอกก็จะเป็นบ้านโล่งๆนะมีต้นไม้มีอะไรต่างๆซึ่งเดี๋ยวต้าพาไปดูว่าเราทำอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับตัวแรกก็คือนะครับ สีประตูนะครับสีประตูตัวนี้ก็อย่างที่เห็นว่าเราเพิ่งทาใหม่ไปนะครับแต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้ทั้งแดดทั้งฝนเนาะมันก็เลยดูมีความมีอุจจาระของนกบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าอันเนี้ยสภาพดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับและต่อไปมาถึงหลังคานะครับหลังคาโรงจอดรถแต่เดิมของทุกหมู่บ้านก็จะไม่ค่อยมีเนาะ ที่นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับไม่มีหลังคาโรงจอดรถเราทำหลังคาโรงจอดรถให้นะครับเป็นเสาเหล็ก ตกแต่งคู่ด้านหน้านะครับแล้วก็เสา ธรรมดาด้านหลังนะครับ งานแบบนี้เราไม่ได้ลงเข็มนะครับเพราะว่าฐานลงรถของลูกค้าเนี่ยมีความแข็งแรงมากพออยู่แล้วนะครับไม่ได้ลงเข็มเพิ่มนะ ฐานเสานะครับมีการก่อปูนนะครับอมฐานเสาไว้ให้เพื่อป้องกันน้ำนะครับให้เข้าไปในตัวเหล็กเพื่อป้องกันการเกิดสนิมนะถัดมาขึ้นข้างบนนะครับเป็นโครงเหล็ก มุงเมทัลชีต พี ยู โฟมนะครับ เราจะตกแต่งด้วยเหล็กเส้นเป็นเหล็กแปรแบบนี้นะครับอ่าตกแต่งด้วยเหล็กเส้นเหล็กแปรแบบนี้ทาสีดำด้านให้กับลูกค้านะครับสีที่ทางศรีธาราของพวกเราใช้ก็จะเป็น ที โอ เอ Gripton นะครับ ก็ชื่อชั้นของ ที โอ เอ ก็ไว้ใจได้อยู่แล้วเนาะในเรื่องของคุณภาพนะครับ อ่าเป็นสีดำด้านแบบนี้ซึ่งตัวสีลูกค้าสามารถเลือกได้นะแต่สำหรับงานปล่อยเช่าอะครับแนะนำเป็นสีดำคือเพราะอะไรเพราะว่าสมมุติผู้เช่าของเราย้ายออกไปแล้วเนี่ยครับมันเกิดรอยต่างๆและสีดำมันเก็บง่ายที่สุดครับทาทีไรก็จะเหมือนใหม่ทุกครั้งนะครับอันนี้เพื่อยืดอายุบ้านของเราเนาะ ต่อมาก็จะมีพวกการเดินสายไฟต่างๆนะครับก็เดินให้เหมือนงานทั่วๆไปเลยนะครับเดินสายไฟมีหลอดไฟนะครับเข้าท่อ พี วี ซี ต่างๆนะครับอ่าถัดมาข้างในนะครับ ถัดเข้ามาข้างในนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมด เป็นสีที่พวกเราทาให้ใหม่ทั้งหมดจริงๆสีเป็นโค้ดเดิมของโครงการแต่ว่าเราทาใหม่ให้ทั้งหลังเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า บ้านเนี่ยที่ลูกค้าอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วครับสีมันมีการซีดจางมีรอยเลอะรอยเปื้อนรอยมือตามกาลเวลาเนาะทีเนี้ยเวลาลูกค้าจะปล่อยเช่าครับบ้านเราต้องดูดีนิดนึงดูใหม่นิดนึงเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำการครับทาสีใหม่ทั้งหลังเลยสีที่เห็นตรงนี้เป็นสีใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นสีใหม่ที่ทาให้ทั้งหมดเลยนะครับ เพิ่มปลั๊กให้หนึ่งจุดนะครับสำหรับโรงรถสำหรับลูกบ้านที่หรือผู้เช่าเนาะที่ต้องการแบบดูดฝุ่นขยะล้างรถก็เพิ่มปลั๊กให้หนึ่งจุดอยู่ข้างในแบบนี้นะครับอ่าใส่กล่องกันน้ำให้ด้วยนะครับแบบนี้เลยเอาล่ะเดี๋ยวต้าพาไปดูด้านข้างบ้านนะครับ ด้านข้างบ้านนี้ต้องอธิบายก่อนว่าแต่เดิมครับก็โครงการเขาให้มาเป็นหญ้าเนาะเป็นดินเป็นหญ้า ซึ่งถ้าเราอยู่เองเนี่ยโอเคไม่มีปัญหามันดูแลไม่ได้ยากมากแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยเช่าเหมือนเคสหลังนี้ครับ เราซื้อบ้านเพื่อปล่อยเช่า ลูกผู้เช่าอ่ะหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ เหมือนดูแลบ้านดีเท่ากับเจ้าของบ้านเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแนะนำลูกค้าว่าให้ปูเป็นหินไปเลยนะครับโรยหินไปให้หมดหินที่เราใช้เนี่ยเป็นหินเกล็ดนะครับ หินเกล็ดก็จะ เป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้นะครับ อ่ามันดูแลง่ายตรงที่ว่ามันจะไม่ต้องมาคอยตัดเหมือนหญ้านั่นเองนะครับเราปูหินเกล็ดให้เต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะครับ โรยหินเกล็ดให้ทั้งหมดนะครับก็จะมีใบไม้ใบอะไรบ้างก็ตามปกตินะครับอ่าเดี๋ยวตามเข้ามาเรื่องหลังบ้านนะครับ หลังบ้านตรงนี้นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น เป็นตัวงานปั๊มน้ำแท้งน้ำนะครับที่เราเนี่ยได้ทำการ ต่อเติมให้ลูกค้าเนาะ อ่าเช่นเคยนะครับ พื้นที่โดยของบ้านโดยปกติเนี่ยตรงนี้จะไม่มีจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับเป็นพื้นที่ราบโล่งๆแต่ด้วยจาก ลูกค้าเนี่ยต้องการปล่อยเช่าให้ได้ราคาเยอะขึ้นให้ได้ผลตอบแทนรายเดือนเนี่ยเยอะขึ้นนะครับลูกค้าก็เลยทำการ add on ตัวโซนซักล้างหลังบ้านตรงนี้เข้าไปนะครับ เอ่อ ตัวโซนซักล้างหลังบ้านตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับก็ จะมีโลงเข็มนะครับก็จะเป็นโลงเข็มหกเหลี่ยมไว้ให้นะโลงเข็มหกเหลี่ยมเทพื้นนะครับปูกระเบื้อง ติดตั้งโครงเหล็กโครงหลังคานะครับหลังคาก็เป็นเมทัลชีท พี ยู โฟมเช่นเดียวกับด้านหน้าบ้านนะครับมีติดไฟให้ให้นะครับแบบนี้เลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะมีตัวระแนงตัวนี้นะครับตัวระแนงตัวนี้ก็ติดตั้งให้เพื่อ ให้เกิดความเป็นส่วนตัวระหว่างบ้านชิดกันเนาะเพราะว่าบ้านในกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างปลูกชิดกันนะครับการติดระแนงแบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวไม่ให้บ้านหลังตรงข้ามมองเข้ามาให้เห็นง่ายเนาะนอกจากนั้นถ้ารู้สึกว่ายังเป็นส่วนตัวไม่พอนะครับจะติดตัวไฟเบอร์กลาสด้านหลังให้นะครับข้างหลังนี้จะเป็นไฟเบอร์กลาสก็คือวัสดุที่เราใช้มุงหลังคานะครับเป็นแบบโปร่งแสง ก็ติดซ้ำไปข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อดีคือจะเป็นส่วนตัวมากๆเลยแต่ข้อเสียคือลมจะไม่ได้ผ่านตรงนี้แล้วนะอันนี้แจ้งไว้ก่อนเพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจของคุณลูกค้านะครับ เอาละ พื้นที่ซักล้างโซนนี้นะครับก็ทำให้ตามดีไซน์ที่ลูกค้าต้องการติดระแนงให้นะครับเดี๋ยวมาดูข้างนี้ครับ ข้างบ้านตรงนี้ก็จะเป็นระแนงที่เราทำให้ใหม่เหมือนกันนะครับก็ มีการตั้งเสานะครับทำระแนงต่างๆให้นะครับฝั่งนี้ทาสีอะไรให้ทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเอาละ ในส่วนของพอเป็นโซนซักล้างนะครับก็ต้องมีเครื่องซักผ้าเนาะมีน้ำดีน้ำทิ้งก็เดินไว้ให้นะครับใส่ปลั๊กอะไรไว้ให้หมดแล้วอยู่ตรงนี้นะครับพร้อมปล่อยเช่าเลยนะครับ เอาละ อ่ะส่วนแท้งน้ำอีกตัวหนึ่งแต่ก่อนเนี่ยแท้งน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านในมุมนู้นเนาะก็ทำการย้ายออกมาอยู่ข้างนอกเพราะว่าเราต้องการใช้สเปซตรงนี้ให้เป็นพื้นที่โซนซักล้างพื้นที่ทำครัวในอนาคตสำหรับผู้เช่านะครับก็มูฟมันออกมานะครับเดินท่อน้ำใหม่ให้ทั้งหมดนะครับพิเศษสำหรับที่นี่ก็คือเราทาสีท่อน้ำให้ด้วยนะหลายๆงานก็จะไม่ได้ทาให้นะครับแต่ทีเนี้ยลูกค้าแจ้งว่าต้องการอยากให้ทาสีดำให้ด้วยแล้วก็ทาให้แบบนี้เลยนะครับต่อเข้าปั๊มให้หมดเลยนะครับ อ่าภายนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูด้านในบ้านนะครับอ่าอีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งของภายนอก เนื่องด้วยเป็นบ้านตัวอย่างเนาะเขาก็จะตกแต่งมาให้แล้วบางส่วนเหมือนเช่นตรงเนี้ย ทางโครงการเขาจะตกแต่งมาให้เป็นโครงเหล็กนะครับแต่ไม่ได้มีหลังคามุงนะ แล้วก็เราก็ทำการมุงหลังคาเอ่อมีการดัดแปลงโครงเหล็กนิดหน่อยนะครับเพื่อมุงหลังคาไฟเบอร์กลาสโปร่งแสงเพิ่มเพื่อให้พื้นที่ตรงเนี้ย นั่งชิลนั่งเล่นได้นะครับในเวลากลางวันนะอาจจะเป็นผู้เช่าก็ดีหรือเจ้าของบ้านก็ดีก็สามารถนั่งจิบกาแฟตรงนี้ได้เลยนะครับแบบบรรยากาศแบบนี้นะ เอาละเดี๋ยวเราพาไปดูในบ้านนะครับในบ้าน ก็จริงๆคำว่าบ้านตัวอย่างนะครับเพื่อนๆมันจะมีความแบบตกแต่งไว้แล้วบางส่วนเนาะแต่ทีเนี้ย พอลูกคุณลูกค้าเขาซื้อไว้อะตั้งใจปล่อยเช่าเนี่ยพอมันไม่มีคนอยู่นะครับไม่ได้รับการดูแลรักษาเนี่ยแน่นอนหลายๆอย่างมีการชำรุดมีการเสียหายไม่ว่าจะเป็นพวกท่อน้ำประปานะครับวอลเปเปอร์ผนังหรือแม้กระทั่งเฟอร์นิเจอร์ built-in ก็ดีนะครับปัญหาหลักๆที่นี่ก็คือปลวกนะครับปลวกกินเฟอร์นิเจอร์ไปหลายชิ้นมากๆนะครับเดี๋ยวต้าจะพาไปดูทีละห้องว่า เราแก้ไขให้ลูกค้าได้อย่างไรบ้างเพื่อให้ลูกค้าเนี่ย save งบประมาณที่สุดสำหรับการทำเตรียมปล่อยเช่านะ เอาละ เข้ามาในบ้านเลยนะครับ อ่า ก็ในบ้านก็จะที่เห็นต้องบอกว่าที่เห็นส่วนใหญ่ตรงเนี้ยเป็นของโครงการนะครับเป็นของบ้านตัวอย่างของคุณลูกค้าเดิมอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ผนังไม้ประตูต่างๆนะครับแต่ที่เราทำให้ลูกค้าก็คืออยากให้มาดูตรงนี้ครับ แผงตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นไม้ครับแล้วจริงๆเนี่ยปลวกกินด้านข้างเนี่ยครับเกือบหมดแล้วนะครับแต่ว่าเราก็คุยกับลูกค้าว่าลูกค้าอยาก save งบประมาณประหยัดงบประมาณให้ได้เยอะที่สุดเนาะแล้วก็ทำการโอเคดัดแปลงให้ ถ้าเอาไม้ built-in ของพวกเรานะครับที่เป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะมาแปะให้ตรงนี้ เพื่อปิดรอยที่ปลวกกินแต่ก่อนอื่นนะต้องกำจัดปลวกให้หมดก่อนนะครับคือให้แน่ใจก่อนว่าปลวกตายยกรังแล้วถึงจะเริ่มแก้ไขได้เพราะไม่งั้นเราแก้ไขไปเดี๋ยวปลวกกลับมากินอีกเนาะก็ที่นี่ลูกค้าเขาก็แก้ไขเรื่องปลวกเรียบร้อยแล้วแล้วก็เรียกเรามาทำการ Renovate ให้ปรับปรุงให้บางส่วนนะครับ ก็เสริมไม้ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็มองเผินๆจะดูรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนชิ้นงานเดียวกันเลย แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับ เราทำขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับ แต่ว่าเลือกใช้ลามิเนตที่สีใกล้เคียงกับของเดิมเนาะเราก็ไปเทียบให้กับลูกค้านะครับ อ่าแบบนี้ ผนังต่างๆนะครับ ที่เนี่ย เนื่องจากคุณลูกค้ามีคุณลูกตัวเล็กเนาะทีเนี้ย มันอาจจะมีพวกรอยขีดข่วนรอยเจาะรอยทะลุต่างๆ ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเราทำการแก้ไขซ่อมให้หมดแล้วนะครับ อยากให้ดูตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย แต่ก่อนจริงๆเนี่ยมันจะมีเหมือนชั้นไม้แปะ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 อยู่นะครับ เราทำการรื้อออกแน่นอนเฟอร์นิเจอร์ built-in พอรื้อเข้ารื้อออกเนี่ยมันจะมีพวกรอย defect ต่างๆเนาะเราก็ทำการเก็บสีเกลี่ยสีให้ใหม่หมดเลย ถ้า ลองสังเกตดีๆครับจะเห็นพวกรอยเล็กรอยน้อย แต่ว่าถ้ามองห่างยืนห่างสักเมตรหนึ่งเนี่ยจะมองไม่เห็นแล้วเพราะว่าเราเก็บสีให้หมดแล้วนะครับ ถัดมามาในห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องนั่งเล่นห้องนี้ก็ประสบปัญหาปลวกเยอะมากๆเหมือนกันนะครับ ก็ ปลวกเนี่ยเขากินตั้งแต่แบบไม้บัวพื้นนะครับ ไปจนถึงฝ้าเพดานนะครับ ไม้บางชุดเขาก็กินไป เราก็ทำการ ซ่อมดัดแปลงแก้ไขให้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ด้านหลังโซฟาตรงนี้จะมีบัวอยู่ อ่ะ บัวเนี้ยบัวเดิมของบ้านลูกค้าครับบัวบัวพื้นเดิมของบ้านลูกค้าเนี่ยโดนปลวกกินหมดแล้วนะเราทำการแกะออกแปะบัวใหม่ไปให้ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ยาก นะครับ ที่ยากจริงๆก็คือจะเป็นไม้ชุดนี้นะครับ ไม้ชุดนี้มีปลวกกินบางส่วนนะครับ เราก็ทำการถอดไอ้ที่ปลวกกินออก แล้วก็ ทำให้ใหม่ โดยการที่เลือกสีลามิเนตที่มันใกล้เคียงกับของเดิม ซึ่งอันนี้แทบจะลายเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ ดูไม่ออกเลยว่าไหนอันใหม่ของเก่านะครับ แล้วก็ทำให้แบบนี้ ส่วนด้านฝ้านะครับ ด้านบนฝ้าห้องนี้ก็ บริเวณที่มีไฟอยู่ตรงนี้ครับปลวกกินทั้งแถบเหมือนกันนะครับ เราก็ทำการรื้อฝ้าเดิมออกนะครับ ใส่ฝ้าใหม่เข้าไปเนาะทำการทาสีตกแต่งให้นะครับ ก็เรียบร้อยกลับมาใหม่เหมือนเดิมนะครับเอาละสำหรับในห้องนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับห้องนั่งเล่น เดี๋ยวต่อไปถ้าพาไปดูห้องครัว ห้องครัวก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ปลวกกินเยอะมากๆเหมือนกันนะครับ แต่มาดูกันว่าเราจะ ซ่อมแซมนะครับ ดัดแปลงยังไงเพื่อให้เซฟงบประมาณ แล้วก็ดีกับเจ้าของบ้านแล้วก็สวยงามสำหรับผู้อยู่อาศัยผู้เช่านั่นเองนะเอาละ ในครัวเข้ามาตรงนี้นะครับ โอเค เหมือนเดิม ห้องนี้ส่วนใหญ่เป็นของโครงการนะครับ เนื่องจากเป็นบ้านตัวอย่างเขาตกแต่งให้เสร็จแล้วนะครับ แต่ที่เราเจอปัญหาปลวกก็คือชุดนี้ครับ ชุดนี้แผงนี้ ปลวกกินทั้งแผงนะครับ เราทำการ เลาะผนังออกมาแล้วติดตั้งเข้าไปใหม่ทาสีให้ใหม่นะครับ เพื่อให้มันดูสวยงามเนาะ จริงๆแผงนี้ปลวกกินไปหมดแล้วเราก็ทำการดัดแปลงให้เพื่อให้ลูกค้าเซฟงบประมาณไม่ต้องรื้อทั้งหมด นะครับ แค่เอาไม้ผิวออกมานะ ส่วนฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ฝั่งนี้ก็โดนกินไปเหมือนกันนะครับเราก็ทำการ เลาะเฉพาะส่วนที่โดนกินนะแล้วก็แปะไม้เข้าไปใหม่ทำสีใหม่ให้กับลูกค้าเนาะ เอาละ ในตู้นี้ก็เหมือนกันนะครับตู้นี้ก็เช่นเดียวกันไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า ตู้นี้เนี่ยพื้นด้านล่างนะครับพื้นด้านล่างของตู้เนี่ย โดนปลวกกินทั้งหมดนะครับก็เราก็ทำการรื้อออกเฉพาะส่วนนะครับเสริมโครงสร้างเข้าไปนะครับติดแผ่นไม้ลามิเนตติดแผ่นไม้ เอช เอ็ม อาร์ กันปลวกกันชื้น ติดลามิเนตลายที่ใกล้เคียงกับของเดิมนะครับก็ได้ออกมาในสภาพที่ใกล้เคียงกับของเดิมมากๆนะครับซึ่งถ้ามองเผินๆจะไม่รู้เลยว่านี่คืองานซ่อมงานแก้ไขนะครับก็ฝากไว้เป็นทางเลือกแล้วกันเนาะสำหรับลูกบ้านที่มีบ้านที่ต้องการจะปล่อยเช่าที่ต้องการจะ Renovate ก็ติดต่อพวกเรามาได้นะครับยินดีบริการสองตู้นี้ทั้งพื้นนะครับโดนกินหมดเลยก็ทำให้ใหม่หมดเลยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปชั้นสองนะชั้นสองก็เป็นงานใหญ่เหมือนกันนะครับก็บอกคร่าวๆก็คือห้องนอนใหญ่ของคุณลูกค้าเนี่ยปลวกกินทั้งห้องเลยก็ทำการรื้อเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านตัวอย่าง built-in มาให้ครับรื้อออกทิ้งทั้งหมดแล้วก็ดัดแปลงเป็นห้องใหม่นะเอาละก่อนอื่นก่อนที่ด้าจะพาเพื่อนๆไปดูชั้นสองนะครับ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ศรีธาราโฮมของพวกเรานิดหนึ่งเนาะและจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเอาละตามท่านมาเลยนะครับ ขึ้นบันไดมาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรให้กับลูกค้าเพิ่มเนาะเพราะว่าของเดิมเขาดีอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนที่ทำเพิ่มจริงๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเริ่มจากห้องนอนเล็กก่อนนะ อ่า ห้องนี้นะครับ อ่าพาดูห้องนี้ ห้องนี้จริงๆไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับก็ปลวกไม่กินน้ำไม่รั่วนะครับเราก็ทำการ recheck หน้าต่างหมดหมดแล้วว่าโอเคน้ำไม่รั่วนะครับปลวกไม่กินอะไรก็ห้องนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากประตู เพราะว่าในบ้านตัวอย่างนะครับส่วนใหญ่เขาจะไม่มีประตูมาให้ก็ทำการ built-in ประตูให้นะครับประตูที่เราทำให้ไม่ใช่ประตูทั่วๆไปเหมือนที่ซื้อ ตามศูนย์การค้าเนาะมันก็จะเป็นประตู built-in นะครับเพราะว่าเรื่องของขนาดความกว้างความสูงเนี่ยจะไม่เท่ากับ ประตูสำเร็จรูปเนาะก็ทำการ built-in ประตูนี้มาให้ใหม่ นะครับบวกลูกบิดหนึ่งชุด กุญแจยังเสียบอยู่เลย อ่า ห้องต่อไปห้องที่สองนะครับห้องนี้ก็ ปลวกเล่นงานหนักพอสมควรเหมือนกันนะครับ ทั้งวอลเปเปอร์ฝ้าเพดานนะครับ พี่แกกินไม่เหลือเลยนะครับเริ่มที่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ชิ้นล่างนะครับชิ้นล่างของสองห้องนี้โดนปลวกกินนะครับแล้วก็มีมีการโดนน้ำด้วยนะครับก็มีมีผุพองแล้วก็มีปลวกกินชิ้นเนี้ยสองชิ้นเนี้ยตาทำให้กับลูกค้าใหม่เนาะ รื้อของเดิมออกทำใหม่เฉพาะส่วนนะตู้ยังคงเดิมแต่ทำอันนี้ใหม่ นะครับพร้อมกับเก็บสีให้ใหม่หมดเลยนะครับมันก็ดูไม่ออกเลยว่าเป็นงานซ่อมเนาะเอาละสีห้องนะครับแต่เดิมเป็นวอลเปเปอร์โดนพี่ปลวกเขากินเนาะก็ลอกวอลเปเปอร์ออกทาสีใหม่ให้ทั้งห้องเลยนะครับ ด้านบนด้านในจริงๆด้านในซอกต่างๆนี่ปลวกกินเยอะเหมือนกันแล้วก็ทำการ ดัดแปลงแก้ไขให้หมดแล้วแต่ว่ากล้องอาจจะไม่สะดวกเข้าไปถ่ายข้างในเนาะเพราะมุมมันแคบนะครับ ห้องนี้เป็นห้องของลูกๆของคุณพี่เจ้าของบ้านเนาะเพราะฉะนั้นในห้องนี้ก็จะมีรอยขีดข่วนรอยเจาะต่างๆมากมายแล้วก็ทำการโป๊ให้ใหม่หมดเลยนะครับโป๊เก็บสีฉาบให้ใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้น จะดูเป็นห้องใหม่พร้อมสำหรับผู้เช่านะครับเอาละห้องนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องใหญ่เนาะ ตามมาเลยห้องใหญ่ อ่า ครับผมในห้องใหญ่เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึง โอเค ในตัวของห้องนอนใหญ่ครับที่เห็นแบบนี้ครับต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้จะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in ของทางโครงการเต็มห้องเลยครับ อ่า เฟอร์นิเจอร์เตียงตู้เสื้อผ้าต่างๆตู้เสื้อผ้าที่นี่เนี่ยมี มีฝั่งนี้ครับจะเป็นตู้เสื้อผ้าเต็มเลย ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งตัวใหญ่นะครับที่ built-in ติดกับพื้นติดกับผนังหมดเลยนะครับก็ทำการรื้อออกหมดเลยเดี๋ยวถ้าเกิดมีรูปจะลอง insert ให้ดูเนาะ รื้อออกหมดเลยนะครับแม้กระทั่งพื้นพื้นที่นี่ ก็ปลวกกินเยอะเหมือนกันนะครับเนื่องจากเป็นพื้นไม้ลามิเนตเนาะปลวกกินเยอะมากนอกจากนั้นเนี่ยตัวแถวบริเวณหน้าต่างก็จะมีน้ำซึมน้ำเข้านะครับทำให้ไม้เปื่อยไม้ผุพองแล้วก็เลยดีไซน์กับลูกค้าว่าโอเค ถ้าเราต้องการจะปล่อยเช่าเนาะการซ่อมเนี่ยไม่ work งั้นเรารื้อออกทั้งหมดแล้วเราซื้อเฟอร์นิเจอร์ยกลอยมาวางนะครับข้อดีก็คือ การรื้อออกทั้งหมดเนี่ยเราได้ทำใหม่ตั้งแต่ฐานมาเลยตั้งแต่งานกระเบื้องงานพื้นเลยครับ การที่เราปล่อยเช่าใส่กระเบื้องแน่นอนแข็งแรงทนทานกว่าไม้แน่นอนครับ บางทีเนี่ยน้ำหกใส่แล้วหกใส่ไม่ผุไม่พองนะครับก็เหมาะสำหรับการปล่อยเช่าส่วนตู้เสื้อผ้าก็เหมือนกันของเดิมที่มันรอยปลวกกินนะครับรอยน้ำผุพองยิ่งใช้มันก็จะยิ่ง ผุพังไปเรื่อยๆเนาะก็ทำการรื้อออกแล้วก็ใช้ยกลอยดีกว่าสมมติผู้เช่าคนนี้เช่าห้าปีเฟอร์นิเจอร์พังเรายกออกซื้ออันใหม่มาใส่แค่นั้นเอง นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่จะปล่อยเช่าแล้วกันเนาะก็ได้ดำดีไซน์ให้แล้วก็ ปรับปรุงแก้ไขนะครับ พื้นผนังฝ้าเพดานฝ้าเพดานตรงนี้จริงๆเนี่ยจะเป็นจะมีกระจกแผ่นใหญ่ติดอยู่กับฝ้าเลยนะครับก็โครงไม้ต่างๆอะไรก็อยู่ด้านบนถ้าทำการถอดออกนะครับแล้วก็ฉาบฝ้าให้เรียบแบบนี้เลยที่เห็นนี่คือการดัดแปลงแล้วนะครับแต่เดิมเนี่ยไม่ใช่สภาพนี้เนาะถ้าทำงานดัดแปลงให้มันเรียบสวยงามแบบนี้นะครับสำหรับพร้อมสำหรับ เข้าอยู่อาศัยนะครับปล่อยเช่านะสีทาให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็รีวิวสำหรับบ้านหลังนี้ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของพวกรายละเอียดน้ำไฟต่างๆนะครับอาจจะไม่ได้พูดถึงเนาะเพราะมันเป็นงานระบบที่ฝังอยู่ในผนังอาจจะไม่เห็นภาพแต่ขออนุญาตกล่าวถึงสั้นๆแล้วกันว่า ทั้งน้ำทั้งไฟเนี่ยหลายๆจุดมีปัญหานะครับสายไฟชำรุดน้ำเข้าท่อเอยท่อรั่วอะไรต่างๆได้ก็ทำการ ดัดแปลงซ่อมให้หมดแล้วนะครับพร้อมสำหรับ ปล่อยเช่าหรือเข้าอยู่นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีทรัพย์อยู่มีบ้านอยู่แล้วต้องการจะทำมาให้เกิดรายได้เนาะโดยการปล่อยเช่าหรือขายก็ดีนะครับก็ติดต่อพวกเรา Srithara Home ได้นะครับได้ยินดีเข้าไปบริการดูแลในเรื่องของการคำนวณค่าใช้จ่ายนะครับคำนวณเอาละครับสำหรับการรีวิวนะครับบ้านตัวอย่างที่ลูกค้า Renovate ไว้เพื่อปล่อยเช่าก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับที่ดูมาจนถึงตรงนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดเนาะที่มีทรัพย์สินอยู่ในมือไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมตึกแถวเนาะที่ต้องการจะเปลี่ยนทรัพย์สินตรงนี้ให้เป็นรายได้ต่อเดือนนะครับก็ ติดต่อพวกเราเข้ามาได้เนาะได้ยินดีให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดูว่า ทรัพย์สินตรงนี้นะครับเสียหายแค่ไหนต้องซ่อมแซมอะไรบ้างนะครับประหยัดได้แค่ไหนนะครับ save cost ให้ลูกค้าได้แค่ไหนเพื่อ เอาทรัพย์สินตรงนี้มาแปลงเป็นเงินโดยการปล่อยเช่าก็ดีหรือขายก็ดีนะครับยินดีบริการมากๆเลยนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะมีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยให้บริการนะครับเกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้แต่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยคำถามก็ ใต้คลิปเลยครับมีที่อยู่ลิงก์ติดต่อไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook นะครับ Instagram TikTok ด้วยนะก็ฝากติดตามฝากดูด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ